สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FD Channel เรามาพบกันเป็นประจำ มาสรุปผลฟุตบอลทั่วไทย รวมถึงสรุปตารางคะแนน ในศึกฟุตบอลไทยลีก 1 ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ 29 เมษายน ว่าแต่ละทีมที่ลงเล่นมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มากันที่ผลฟุตบอลลีกสูงสุดอย่างไทยลีก 1 เป็นเกมนัดที่ 26 ของฤดูกาลในเกม Monday Night คู่เดียวของค่ำคืนนี้ คิกออฟเวลา 18:30 น.เป็นเกมในคู่ระหว่างแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพีทีประจวบ FC
เกมนี้ครับตั้งแต่2นาทีเปิดมาเสาแรกโอ้โหแม่เกือบจะเข้าประตูครับ ยังดีที่ฉัตรชัยกลับมาทัน มาต่อมีผู้เล่นแบงคอกแต่กองหลังประจวบเองก็เคลียร์ออกไปตลอดเปิดเข้ามาตรงนี้ได้โมงแล้วโอ้โหปัดได้ครับฉัตรชัย บอลตกพื้นนะ
แรงอะไรนะครับเพราะว่าก็มีตัวค้ำไว้นิดนึงด้วยนะครับขึ้นสู้ตรงนี้เนี่ยโอ้โหเอาชนะได้นะครับ
จิรพันธ์เปิดไปเสาไกลและได้โมงมาตรงนี้โอ้โหตามน้ำของปวีไปติดที่วรุษครับ โอ้โห
โอ้โห ดูเตะมุม โรซ่ามงกดพื้น หัวของปวี ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าครับ แต่วรุษเนี่ย
ไปตรงนี้ผู้สินปล่อยครับไม่ว่าอะไรให้เล่นกันต่อยกมาบาเซลจาราดี้หนีแล้วเข้าซ้ายหาจังหวะเปิดปาดมาตรงนี้โอ้โห
โอ้โห
ไปแย่งกันยิงเองครับแล้วยิงตรงนี้ไปเลยหัวต้าไม่ต้องกรอบ
ลุยไปดีมากๆนะครับแล้วเปิดแบบตามนัดเลยครับ
ชิราบาซี่ครับเปิดไม่ดีเอาละครับโดนดักได้ตรงนี้วิเลนโมต้าให้มาวันเดอร์เอี้ยวแล้วยิงโอ้โหชนคานอุ้ยมีเซฟของชา
บาซี่ ดูเปิดโอ้โหไม่รู้จะ ตัดสินใจไม่ดีนะครับแต่ปลายลูกนี้นี่วิ่งเข้ามาปลายแล้วด้วยนะครับ
โอ้โห ไม่น่าจะมีเซฟของชัดชัยด้วยยิงสูงเองครับ
ดูอีกทีครับโอ้นี่ครับ73นาทีแรก
เปิดยาวมาตรงนี้หมงเอาแต่ว่า โอ้โห
โอ้
จะมีแจกก็ตรงนี้เลยครับใบเหลืองควักมาแล้วกฤษดานนทรัตน์โดนครับ
เข้าช้ากว่าครับพิธิพล เล่นโดยศีรษะตรงนี้เนี่ย โอ้โหดูอันตรายด้วยเหมือนกันนะครับดู โอ้ นี่ ดูเจตนาตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้แต่ถึงบอลก่อนนะครับ
ครับ คือแม้จะถึงบอลก่อนใช่ครับแต่ว่า
บอลก่อน
จุดปะทะหรือว่าจุดที่ต้องเล่นบอลมันคือกลางอากาศนะต้องเป็นศีรษะเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาปะทะกันแบบนี้แม้จะถึงบอลก่อนก็เสียฟาวล์ครับกฤษดา
มีเห็นต่างนะครับ จะมองว่ารุนแรงเกินไปหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ คือแบบนี้ยังไงก็ฟาวล์แล้วก็
ครับ
มันก็ชัดเจน ซึ่งอาจจะต้องดูที่เจตนาอีกทีด้วยนะครับ ก็ต้องดูว่าเนี่ยจังหวะก็ ต้องอ่านผู้ตัดสินต้องอ่านว่ากฤษดาเองเนี่ยมองเห็นชุติพลมาแล้วก็ยังเลือกเล่นจังหวะนี้ด้วยหรือเปล่านั้นอีกทีด้วยนะครับ
ใช่ครับ แต่เชื่อว่าไม่มีเจตนากับการทำร้ายแน่ๆครับเพราะว่ามองที่บอลแล้วก็ คิดไว้ก่อนอยู่แล้วว่า ลูกนี้จะ ใช้เท้าเล่นครับ แต่ชุติพลก็คิดเหมือนกันว่าจะใช้ศีรษะเล่น คิดไม่เหมือนกันแค่นั้นเองครับ แต่ทีนี้อยู่ที่ว่าผู้ตัดสินจะคิดยังไงครับกับลูกนี้โอ้ เส้นเลือดแทบขึ้นทั้งแขนเลย
แต่ทรงผมยังเหมือนเดิมครับ
ครับ เนี่ยครับไม่มีอะไรครับ
ใช่ครับไม่มีใบแดงนะครับ
ครับ
คือก็ดูจากเจตนาถ้าเราดูแล้ววิเคราะห์กันตามภาพเลยก็กฤษดาเองก็ พยายามจะเล่นที่บอลจริงๆนะครับ
ครับเล่นกับวันเดอร์สับหลอกแล้วทางขวามีก่อนที่จะยกมาแล้วแปด้วยซ้ายตรงนี้ของรัฐโอ้โห
โอ้โห
พยายามจะเอาย้อนกลับไปที่เสาแรกนู่นเลยครับแต่ว่า
ลูกนี้นี่ทำกันสวยแล้วนะครับวันเดอร์สับแล้วเนี่ยชูมือขอเลยนะครับซ้ายแล้วบอลผ่านหน้าปากประตูเตะมุมตรงนี้นะครับ
เปิดเข้ามาแล้วนะโค้งโอ้โหเอเวอร์ตันฟ้องว่าโดนฉัตรชัยเหมือนกันครับ
ใกล้เคียงขนาดไหน ดูเปิดบอลจุดตกโอ้โหดูหนีมาได้แบบไม่มีคนตามเลยนะครับตรงนั้น
ครับ
เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของวรุษ เมฆมุสิทธิ์ผู้รักษาประตูของ True Bangkok United กัน
พร้อมนะครับ
ครับ
พูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับที่ทำได้1คะแนนเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็เป็นเกมที่อึดอัดนะครับเพราะเขาก็ต้องการแต้มจากเราก็ ยังไม่พอใจเพราะเราตั้งใจอยากได้3แต้มครับ
วันนี้ทีมเองมีโอกาสยิงประตูหลายครั้งแต่ทำไม่ได้การจบสกอร์วันนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ก็คงต้องกลับไปแก้ไขครับเพราะมันไม่ได้มาหลายแมตช์ก็ ทุกคนก็ทำเต็มที่ครับแต่มันไม่ได้ประตูก็ ไม่รู้จะโทษใครเหมือนกันครับ
ตอนนี้ทีมตามหลังบุรีรัมย์อยู่5คะแนน แล้วเหลืออีก4นัด มองว่าทีมมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้หรือไม่ครับ
ก็ถ้ามันยังมีแมตช์เหลือมันก็ยังมีโอกาสให้กับพวกเราอยู่ ยังมีโอกาสอยู่ครับ
4นัดที่เหลือมอง ผลงานของทีมยังไงบ้างครับผม
ก็ต้องเก็บ3แต้มไม่ได้ทุกแมตช์นะครับ เพื่อจะให้ใกล้บุรีรัมย์ให้มากที่สุดครับ
อยากฝากบอกอะไรแฟนๆในสนามบ้างไหมครับ
ก็ขอบคุณแฟนบอลครับที่ตามกันมาเชียร์ก็เราเหลือในบ้านอีก2แมตช์ก็ฝากมาชมมาเชียร์กันเยอะๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> เรามาดูสถิติเกมคู่นี้กัน เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็น BU ที่ทำได้ดีกว่าที่ 67 ต่อ 33% การจ่ายบอลก็เป็น BU ที่ดีกว่าที่ 598 ครั้งสำเร็จ 545 ครั้ง ส่วนประจวบนั้นจ่ายบอลอยู่ที่ 281 ครั้งสำเร็จ 214 ครั้งส่วนโอกาสยิงนั้นเป็น BU ที่ทำได้ดีกว่าที่ 9 ครั้งยิงตะกอ4ครั้ง ส่วนประจวบนั้นมีโอกาสยิง 7 ครั้งยิงตะกอเพียงแค่ครั้งเดียว ส่วนเตะมุมในเกมนี้เป็น BU ที่เป็นฝ่ายเตะมุมมากกว่าที่ 6 ต่อ 4 ครั้ง การฟาวล์เป็น BU ที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ 8 ต่อ 6 ครั้ง ส่วนใบเหลืองในเกมนี้นั้น เป็นประจวบที่โดนมากกว่าที่ 3 ต่อ 1 ใบ เรามาสรุปตารางคะแนนหลังจากที่ศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกนั้นแข่งขันกันครบ 26 นัด ทางฝั่งของจ่าฝูงนั้นเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี 59 คะแนนที่ 2 เป็นแบงค็อกยูไนเต็ดมี 54 คะแนน อันดับที่ 3 เป็นการท่าเรือ FC มี 49 คะแนน อันดับที่ 4 พีจีปทุมยูไนเต็ดมี 42 คะแนน อันดับที่ 5 เป็น muangthongunited มี 40 คะแนน อันดับที่ 6 เป็นราชบุรี FC มี 35 คะแนน อันดับที่ 7 เป็นเชียงรายยูไนเต็ดมี 32 คะแนน อันดับที่ 8 เป็นนครปฐมยูไนเต็ดมี 32 คะแนน มาที่ครึ่งล่างของตารางนะครับผม อันดับที่ 9 เป็นลำพูนวอริเออร์มี 31 คะแนน อันดับที่ 10 ขอนแก่นยูไนเต็ดมี 31 คะแนน อันดับที่ 11 อุทัยธานี FC มี 29 คะแนน อันดับที่ 12 สุโขทัย FC มี 29 คะแนน อันดับที่ 13 พีทีประจวบ FC มี 27 คะแนน อันดับที่ 14 ChonburiFC มี 26 คะแนน อันดับที่ 15 เป็นตราด FC มี 25 คะแนน และบริเซโร FC อยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี 24 คะแนน มาที่ดัสโวของศึกไทยลีก 1 อันดับที่ 1 เป็นสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไป 17 ประตู อันดับที่ 2 วิลเลียมมอต้าจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป 16 ประตู อันดับที่ 3 ริคาโดซานโตสจากอุทัยธานี FC ทำไป 15 ประตู อันดับที่ 4 วิลเลียมลีลาจาก ChonburiFC และจออูกึนจากพีทีประจวบ FC ทำไป 14 ประตูเท่ากัน อันดับที่ 6 เป็นวิลเลียมป๊อปจาก muangthongunited ทำไป 13 ประตูเท่ากับธีรศักดิ์เผยพิมาจากการท่าเรือ FC ที่ทำไป 13 ประตูเท่ากัน มาที่แอสซิสต์ของศึกไทยลีก 1 อันดับที่ 1 เป็นมอรัสซาเดรีจากการท่าเรือ FC ทำไป 9 แอสซิสต์อันดับที่ 2 เป็นเททองบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและปรเมศอาจวิไลจาก muangthongunited ที่ทำไป 8 แอสซิสต์อันดับที่ 4 เป็นวิเทศป้อมพันธ์จากแบงคอกยูไนเต็ดเซลองเกียวจากขอนแก่นยูไนเต็ดธนาเศรษฐ์สุจริตจากตราด FC และมามุดเอสจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป 7 แอสซิสต์ตามมาด้วยอันดับที่ 8 เป็นโมเมดออสมันจากลำพูนวอริเออร์เบเนอร์อาเวสจากขอนแก่นยูไนเต็ดทำไป 6 แอสซิสต์ มาดูในส่วนของคลีนชีตอันดับที่ 1 เป็นปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดและศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไป11คลีนชีตอันดับที่ 3 เป็นกำพลผสมอาคกุลจากราชบุรี FC ทำไป8คลีนชีตอันดับที่ 4 เป็นสรนนท์อนุอินจากเชียงรายยูไนเต็ดและชันชัยบุตรพรมจากพีทีประจวบ FC ทำไป7คลีนชีตอันดับที่ 5 เป็นทางด้านของสมพรยศจากการท่าเรือ FC และจิววังคพันธ์จากขอนแก่นยูไนเต็ดที่ทำไป6คลีนชีตเท่ากัน และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทย ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ 29 เมษายน ทุกคู่ทุกสนามนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมสมัครแพ็กเกจบอลไทย 59 บาทต่อเดือน 199 บาทต่อฤดูกาลพร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่ รวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท สมัครและไปร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆด้วยกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆความเห็นอย่างไร ก็พิมพ์มาบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ